ก็เพราะแบบนี้ล่ะ
เอ๋ อย่าเล่นตุ๊กตาหรือเปล่านะ
ไม่รู้สิ ฉันคิดว่ามันคงเหงามากก็เลยพามาด้วย ไม่ขยับเลยนะ
ไม่ขยับเลยแฮะ อาจจะคิดว่าข้างหน้าตัวเองนั้น คืออะไรกันแน่น่ะ
ส่วนเจ้านี่คงไม่ได้คิดอะไรเลยละมั้ง
โอ้
เออ
โอ้
เฮ้ย อย่าวิ่งชนเข้าของเสียหายล่ะ
ระวังหกล้มนะ
เฮ้ย
<laughs> มาเล่นด้วยสินะ มันจะได้เพื่อนใหม่แล้วล่ะ
อ่า เวลาอยู่กับมี่ดูเรียบร้อยเลยแฮะ
จะว่าไปเทฟกิ แล้วชื่อของยักษ์จิ๋วตัวนี้ล่ะ
ชื่องั้นเหรอ
อืม ไม่ตั้งเหรอ
เอ้ย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องตั้งเลยนี่ เยอะ
พอมีชื่อมันจะเรียกง่ายกว่านะ
นั่นสินะ เข้าใจแล้ว ไหนๆก็ไหนๆ เอาชื่อที่จำง่ายๆแล้วกัน
อืมนั่นสินะ
เอาที่มันคุ้นหูหน่อยก็แล้วกันนะ
อืม นั่นก็ดีนะ
งั้นก็มีสัก3พยางค์จะได้เรียกง่ายลงจังหวะพอดี
อืม เยี่ยมเลย
งั้นก็ทานากะ
อะไรวะนั่น ทัฟกิคิดหน่อยสิ ธนากะเป็นนามสกุลนะ อีกอย่างเป็นนามสกุลเพื่อนร่วมห้องด้วย
งั้นซาโต้แล้วกัน
ยังไงก็เป็นนามสกุลไม่ใช่เหรอ
งั้นอิจิโร่ จิโร่ ซาบุโร่ ชิโร่
ชื่อต่อไปคงไม่ใช่โกโร่นะ
มีอะไรเหรอ เฮ้ย งั้นโคนี่ล่ะ ดัดแปลงมาจากอักษรจีนว่ายักษ์จิ๋ว
โคนี่เหรอ อืม เป็นชื่อที่ดีนะ คงหิวแล้วสินะ ถึงเวลากินข้าวแล้วด้วย
มากิซูชิเหรอ
อยากรู้จักคนนี้เหมือนกัน มาทำฟูชิเพื่อความรู้จักกับเธอนะ
ไม่อะฉันไม่อยากทำความรู้จักกับเจ้าหมอนี่เท่าไหร่
งานนี้ล่ะ มีตั้งหลายแบบเลยนะ ทำเองก็ได้ด้วย น่าสนุกใช่ไหมะ
มันค่อนข้างแตกต่างจากมากิซูชิที่ฉันรู้จักเลยนะ นี่มันศิลปะจริงๆเลยนะ
อาจจะกดลำบากหน่อยนะ มาลองใหม่กันเถอะ
ทำไมถึงฟังที่คาชิวากิพูดได้ถึงขนาดนั้นนะ ต้องขอความช่วยเหลือจากมี่อีก บางทีอาจจะยากเกินไป ทำได้ด้วย
เห็นว่าเขาอยากทำฉันก็เลยสอนเขาไปนะ
อย่างนี้นี่เองไม่แปลกใจเลย
แต่ว่าครั้งแรกมันยากหน่อยนะ ทำได้ไหม
เออ แค่ม้วนไปแบบนี้ใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ ถือว่าแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้
ทำเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ ทำได้ดีเลยทีเดียว <coughs> นี่นายกำลังทำอะไรของนายเนี่ย ใครบอกให้นาย
บางทีอาจจะหาอันที่ดีที่สุดมาให้นะ
ขอบคุณสำหรับอาหารนะ
น่าจะบอกว่าทำดีแล้ว ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองเลยนะ ทาดา นี่คือของขวัญจากฉันกับทัตสึกินะ ทัตสึกิทำโคนี่ส่วนฉันทำมี่คุงนะ โอ้โออย่าร้องไห้สิมี่คุง
ค่อยยังชั่วนะ เหรอ เข้าใจแล้วอยู่เฉยๆแล้วกินซะ นี่เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยที่จะสนิทสนมกันได้จริงๆเหรอ เอาเถอะ อย่างน้อยวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อย่าลืมดื่มชาด้วยล่ะ แล้วก็มีข้าวติดอยู่ที่หน้าด้วยนะ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
เออใช่คาชิวากิ
หืม
เอานี่
อะไรนะจดหมายเหรอ จะให้ยายจิ๋วกินอะไรดี กับสิ่งที่ห้ามทำเหรอ
ฉันคิดว่านายน่าจะรู้
ปากบอกไม่อยากเลี้ยง แต่ที่จริงก็อยากเลี้ยงสินะ
เฮ้ย อย่าทำหน้าอย่างนั้นซิ บอกไว้ก่อนนะว่าฉันแค่ถามไว้เฉยๆนะ เผื่อมีอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ลำบาก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แม้ต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ยังมีฉันอยู่นะ แล้วก็อย่าคิดมากอยู่คนเดียวด้วย เพราะว่านายเป็นคนขี้กังวลนี่นา เอ๊ะจะว่าไปดูเหมือนว่ายักษ์จิ๋วตัวนี้ จะกินได้หมดนะ
ขอบใจนะ